แล้วก็เรามาถึงเรื่องหมอเกศนะ คือในเพจของศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิงสวเกศกมลเนี่ย นะคะเขาบอกว่า ได้เปลี่ยนชื่อเพจถอดคำว่าด็อกเตอร์ออกแล้วเหลือแต่แพทย์หญิงเหมือนกับธรรมนัสเลย
อ่าครับ
ธรรมนัสก็ถอดด็อกเตอร์ออก
อืม
เหลือแต่แพทย์หญิงนะคะ
ครับ
ตั้งข้อก็มีคนตั้งข้อสงสัย ว่าวุฒิปริญญาโทและปริญญาเอก ที่มาจาก California University อาจซื้อปริญญามาจากห้องแถวหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องนี้มาเหมือนกันก็คือธรรมนัสนั่นแหละแล้วครูก็คนเดียวกันด้วยนี่ไงหมอเกศเกศกมลเปลี่ยนสมัย
อืม
อันนี้เพจหนึ่งนะอีกเพจหนึ่งอ่ะชื่อว่าเกตเกต KATE KATE
อืม
ท่านผู้ชมลองเข้าไปใน KATE KATE หน้าตาเดียวกันเลยหน้าตาเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยแต่พอลึกไปลึกลงไปลึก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 ไปก่อนที่หมอแกจะปิดลงไปลึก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 จะเจออีกหน้าหนึ่งที่คล้ายคลึงกันเลย อันเนี้ย เกศกมลยังยืนยันว่าจบจริงเรียนจริงจบจริงเนี่ยไม่จกตานะเรียนจริงจบจริงไม่จกตา
อืม
แต่เนี้ยผมไม่มีแสงเนี่ยอันนี้ต้องวิกชัวร์ แต่นักข่าวเราบอกเลยวันก่อนนั้นวิ่งหนีนักข่าวนั้นพี่ปองเห็นผมดำอยู่ข้างในเลย <laughs> เกศกมลพี่แนะนำนะแถลงข่าวลาออกเถอะก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้ แป้งบอกเกศกมลให้หยุดพูดเดี๋ยวมาถึงแป้งเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพจเขามีเพจจริงหรือเพจปลอมหรือเพจอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือไอ้ที่เขาพูดเนี่ยมันไม่น่าจะใช่อ่ะ เอาวิทยานิพนธ์มาโชว์กันดีกว่าขนาดคุณทักษิณว่ามิกกี้เมาส์แล้วนะวิทยานิพนธ์นะแกยังกล้าโชว์เลยอ่ะ